ได้ประมาณกี่ปีครับถ้าเป็นวงบ่อครับอาจารย์
อายุมันจะสั้นเนาะเพราะรากมันจะขด
อืม
นะครับ แล้วข้อเสียก็คือลงทุนสูง
วงบ่อนี่ก็หลายบาท
ไอ้สองต้นนี้อายุเท่ากัน
อ๋อฉะนั้น
แต่ไอ้ต้นมันโตกว่าเนาะ
เยอะกว่า ครับ
งั้น เราไม่เคยปลูกลงบ่อเลยเราก็บังคับให้มันออกได้ งั้นมันปัญหามันอยู่ที่เรารู้มันไหม การทำให้มันออกดอกไม่จำเป็นต้องไป
ครับ
บังคับน้ำก็ได้ เนาะเราทำให้มันได้รับไนโตรเจนน้อยๆโพแทสเซียมเยอะๆมันก็ออก แต่มะนาวพันธุ์นี้ข้อดีคือมันออกทั้งปีอยู่แล้ว
เป็นมะนาว แป้น
ทวาย
ทวาย
อันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ด มันออกทั้งปี ไม่บังคับมันก็ออกถ้าบังคับมันยิ่งออกใหญ่
อืม
เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ออกมาเต็มเลย นะ
แล้วอย่างเงี้ยฮะที่เราห่อพลาสติกไว้อะครับ
อ๋ออันนั้นให้นักศึกษาเปลี่ยนยอด
อ๋อ
คือเอาส้มมั่งเอามะกรูดมั่งเอาอะไรต่ออะไรมาเสียบ